ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ สามขาใหญ่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมที่จะแย่งโรดริโก้ถ้ามาดริดคายให้กับทางทีมนะ โดยแมนยู อาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลต่อแถวนะฮะเสนอตัวเพื่อจะขอซื้อตัวโรดริโก้ปีกค่ายเรอัลมาดริดซึ่งอาจจะต้องตบยุงเมื่อทางด้านของเอ็มบัปเป้ย้ายมาชิงตำแหน่งในครั้งนี้โดยการรายงานจากทางด้านของเดียริโออาร์สบอกว่ากระแสของเอ็มบัปเป้นั้นหมดสัญญาจากทางด้านของฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมงเพื่อจะย้ายฟรีไปที่มาดริดแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้เจ้าตัวนั้นปฏิเสธในการพูดถึงอนาคตระหว่างเก็บตัวทีมชาติฝรั่งเศสในช่วงเดือนมีนาคมแต่แหล่งข่าวน่าเชื่อถือหลายแห่งก็มั่นใจได้เลยว่าปลายหน้าของดาวเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้คือซานติอาโกเบนาเบล และแน่นอนว่าคนที่อนาคตสั่นคลอนที่สุดก็คือโรดริโก้ในวัย ยี่สิบสาม ปี มีเพราะว่าปัจจุบันนั้นเทรนเนอร์คาร์โล อาเชโรติมองเขาเนี่ยฐานะกองหน้าตัวกลางหากเทียบกับดาวเตะแชมป์โลกหนึ่งสมัยยังไงก็ต้องเหนือกว่าอยู่แล้วในครั้งนี้ โดยเหตุนี้เองประชาชุดขาวเองอาจจะต้องปล่อยสตาร์ชาวบราซิเลียนออกไปให้กับทางด้านของสโมสรต่างแดนเสนอราคาที่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือราว แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ในครั้งนี้ นั่นเป็นเพราะยิ่งทำให้เกมกระชับมิตรระหว่างอังกฤษและก็บราซิลวันที่ สาม มีนาคมเป็นที่จับตามองของทั้งปีศาจแดงปืนใหญ่และก็หงแดงมากยิ่งขึ้นนะฮะเมื่อทางด้านของโรกี้จะสวมบทหนึ่งบทในคนแบกด้านหน้าเซเลเซาในครั้งนี้นั่นเองนะโอ้โหเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงฮอยรุนเนี่ยวอนเทนฮากใช้เอริกเซ่นมากขึ้นจะได้ไหมโดยทางด้านของรัสมุสฮอยรุนนะฮะกองหน้าของแมนยูออกมาเรียกร้องให้เอริกเทนฮากใช้งานคริสเตียนเอริกเซ่นดาวเตะเพื่อนร่วมชาติมากกว่านี้จะได้ไหมโดยมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กมีฤดูกาลที่น่ากังวลใจโดยลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงแค่เก้านัดเท่านั้นในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามฮอยรุนเองก็ยกย่องนะฮะทางด้านของเพื่อนร่วมทีมและความเป็นมืออาชีพที่เขาแสดงให้เห็นซึ่งฮอยรุนนั้นอธิบายนะว่าเอริกเซนเป็นผู้เล่นที่มีคลาสและก็เสริมว่าดาวเตะวัยสามสิบสองปีรายนี้เป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงฮอยรุนบอกกับทางด้านของ ที วี ทู นะว่าตัวผมเองนั้นนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองในเกมกับทางด้านของโคเปนเฮเกนดังนั้นผมจึงรู้ว่านั่นหมายความว่าอย่างไรแต่เขานั้นเชิดหน้าขึ้นและเขาก็เป็นผู้เล่นที่มีคลาสไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนั้นอย่างแน่นอนผมไม่มีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะซึ่งแน่นอนว่าคุณนั้นอยากที่จะเล่นฟุตบอลและผมแน่ใจเลยนะว่าพวกเขาเป็นแบบนั้นเขาซ้อมได้ดีและก็ยังมีคงมีทัศนคตินะฮะในเชิงบวกและก็ช่วยทีมได้เยอะดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่เขาเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงจูเวนตุสหวังจะปรับโฉมเกมรุกลิสเจ้าหนูกรินวูดไปเสริมทัพโดยจูเวนตุสนะตกเป็นข่าวว่าต้องการจะคว้าตัวเมสันกรินวูดกองหน้าเสริมริมเส้นของทางแมนยูที่เล่นแบบยืมตัวกับทางด้านของเคตาเฟ่ไปร่วมทีมในครั้งนี้ให้จงได้ โดยการที่ทางด้านของมาลายนะผมเปลี่ยนไอเดียในเชิงกลยุทธ์และต้องการผู้เล่นคุณภาพสูงเพื่อที่จะสามารถเปลี่ยนแท็กติกของพวกเขาได้และให้เข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่ในครั้งนี้โดยการได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้าถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะฟันเงินจำนวน ห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งเพิ่มอีกประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรจากการผ่านเข้าไปเล่นรายการชิงแชมป์สโมสรโลกในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยเหตุนี้คริสเตียโน จุนโจรีผู้ในการการกีฬาแสดงความชัดเจนและว่ากำลังมองหากองหน้าที่สามารถรับประกันความไม่แน่นอนบางอย่างในช่วงครึ่งหลังของสนามฝ่ายตรงข้ามได้โดยการรายงานข่าวบอกว่ากาเซต้าเดโรสปอร์ตระบุเลยนะว่ามีความไม่แน่นอนนะฮะเกี่ยวกับสภาพร่างกายของเฟเดริโก เคียซ่าทำให้ยักษ์ใหญ่เซเรียอานั้นอาจจะพิจารณาที่จะคว้าตัวเมสันกรีนวูชในครั้งนี้ก็เป็นได้ กองหน้าชาวอังกฤษเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพเป็นอย่างมากแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะก้าวกระโดดเป็นที่ยอมรับในพรสวรรค์ในครั้งนี้ได้นะเขาคนนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในสเปนกับทางด้านของเคตาเฟ่ขณะที่ยูไนเต็ดเองนั้นก็มีแนวโน้มที่จะขายเขาแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันเขาคนนี้ลงเล่นไปแล้วมากถึง ยี่สิบเจ็ด นัดในลาลิกาสเปนและในโกปาเดลเรย์โดยทำไปทั้งสิ้น แปด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ซึ่งมากกว่าตัวริมเส้นในทีมชุดยูเว่ทั้งเฟลิปคอสติสและก็เคียซ่าซะอีกนะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้จะขายก็รีบขายไม่ขายก็เอามาใช้งานต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แฟนผีต้องฟังเซาเกตเปิดอกหมดเปลือกหลังมีการรายงานบอกว่าแมนยูนั้นวางตัวเป็นตัวแทนของเทนฮากในอนาคตอันใกล้นี้โดยแกเร็ธ เซาเกตออกมาเปิดเผยความรู้สึกเป็นครั้งแรกนะฮะหลังจากที่มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยสนใจในการดึงไปเป็นตัวแทนของเอริกเทนฮากในครั้งนี้โดยสืบเนื่องมาจากที่มีการการรายงานจากทั้ง ซี เอส พี เอ็น และก็ทาง Daily Star บอกว่าเซอร์จิม ราคลิฟผู้ถือหุ้นรายใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นให้ความสนใจในตัวของแกเร็ธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษให้เข้ามาเป็นหัวเรือใหญ่คนใหม่ของสโมสรในกรณีที่ตัดสินใจปลดเทนฮากพ้นจากตำแหน่งในครั้งนี้ล่าสุดนั้นเซาเกตก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกหลังโดนสื่อถามในช่วงเบรกทีมชาติซึ่งกุนซือเลือดผู้ดีก็ได้ตอบไว้บอกว่าข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของแมนยูหนึ่งหรอพวกเขามีผู้จัดการทีมอยู่แล้วฉะนั้นแล้วถ้าพูดถึงเรื่องดังกล่าวเป็นอะไรที่ไม่เหมาะสมที่สุดแล้วผมเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะหน้าที่ของผมมีอย่างเดียวคือพาพวกเขาคว้าแชมป์ยูโรให้จงได้ฉะนั้นผมคงไม่มีอะไรจะพูดถึงเกี่ยวกับข่าวลือในครั้งนี้อยู่แล้ว สำหรับทางปรปักษ์สิงห์โตนุ่งครามเชลซีนะฮะเตรียมที่จะลงเตะกระชับมิตรกับทีมทีมชาติบราซิลและก็ทีมชาติเบลเยียมในช่วงเช้ามืดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเวลาตีสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย และก็เช้ามืดวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเวลาตีสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยตามลำดับเช่นเดียวกันนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ สามตัวเลือกกุนซือใหม่แมนยูหากจะวืดแกเร็ธ เซาธ์เกตนะเอาได้ยังไงนะฮะเปิดสี่ทางเลือกกุนซือฝีมือดีที่เหมาะที่จะมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์เด็ดแทนที่ของอีริกเทนฮากหลังจากที่ทางด้านของแกเร็ธ เซาธ์เกตตัวเต็งกุนซือคนใหม่เพิ่งจะออกปฏิเสธในการข่าวในการย้ายคุมผีแดงในช่วงซีซั่นหน้า อนาคตของทางด้านเอริกเทนฮากกับทางด้านของแมนยูนั้นกำลังอยู่ในช่วงที่ไม่แน่นอนนะฮะหลังที่มีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องบอกว่าเจ้าตัวนั้นจะโดนปลดออกจากตำแหน่งหลังจากฤดูกาลนี้เนื่องจากว่าเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์มหาเศรษฐีชาวอังกฤษหวังที่จะเปลี่ยนแปลงทีมกันอีกครั้งโดยช่วงที่ผ่านมาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของแกเร็ธ เซาธ์เกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษอย่างหนักเลยนะ โดยอย่างไรก็ตามนะครับผมจากการที่นายใหญ่สิงโตคำรามออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ปีศาจแดงอาจจะต้องออกมองหาทางเลือกรายใหม่และนี่คือสี่กุนซือที่เหมาะสมที่จะเข้ามาคุมทีมแมนยูต่อจากด้านของเอริกเทนฮากนั่นไงเริ่มที่อันดับที่สามก็จะเป็นโทมัสทูเคิลเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่านายใหญ่เลือดเบียร์เนี่ยจะแยกทางกับทางไบเยิร์นมิวนิกหลังจบซีซั่นนี้หลังจากที่พาต้นสังกัดทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังและก็มีโอกาสจะเสียแชมป์เสียแชมป์บุนเดสลีกาให้กับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในช่วงซีซั่นนี้ แม้ทูเคิลจะพาทัพเสือใต้นะฮะทำผลงานได้ดีและก็หลังๆมาเนี่ยได้ไม่ค่อยน่าประทับใจแต่ด้วยความที่เจ้าตัวนั้นมีประสบการณ์ในการคุมทีมที่โชกโชนคุมทีมใหญ่ทั้งทางปารีสแซงต์แชร์แมงเชลซีและก็ไบเยิร์นมิวนิกมาแล้วก็อาจจะทำให้สไตล์การคุมทีมและบารมีของเขาเองนั้นเหมาะสมในการเข้ามาคุมทัพผีแดงก็เป็นได้ ต่อมาข้อที่สองคนต่อมาก็จะเป็นโรเบโต เดแชบีโดยนายใหญ่ชาวอิตาเลียนกลายเป็นหนึ่งในกุนซือเนื้อหอมมากที่สุดนะฮะในเวลานี้หลังจากตัวเนี่ยเข้ามาทำ ให้ทางไบรตันมีสไตล์การเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจโดยเฉพาะการเล่นเกมรุกที่ดุดันพร้อมกับนะฮะ กับปั้นดาวรุ่งขึ้นมาหลายรายในครั้งนี้โดยสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ทางด้านของทีมย้ายมาคุมแมนยูดูจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยกับทรัพยากรในมือที่ทีมจะดีกว่าทัพนกนางนวลซึ่งเขาอาจจะเข้ามาเปลี่ยนให้ปีศาจแดงมีสไตล์การเล่นที่บู๊ดุดันอีกครั้งและสุดท้ายก็จะเป็นรูเบน อาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสถือเป็นกุนซือหนุ่มไฟแรงอีกหนึ่งคนในเวลานี้ที่มีหลายทีมยักษ์ใหญ่ให้ความสนใจหลังพาทีมทำผลงานได้อย่างสุดยอดเลยนะฮะนับตั้งแต่ที่เข้ามารับงานกุมบังเจียนกับสปอร์ติ้งลิสบอนในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง เช้าครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ